สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั้มผู้ติดตาม Tiktok ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ต้องบอกเลยว่าการปั๊มเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์ว่า MeeLike-TH นะครับผม แล้วก็คลิกที่เว็บแรกนะครับผม นี่จะเป็นเว็บปั๊มที่เราจะใช้นะครับผม ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกเนี่ยให้กดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล ชื่อจริง นามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็กดที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผม หลังจากนั้นให้กดสมัครสมาชิกได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เข้าสู่ระบบนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบของผมก่อนนะครับ หลังจากที่เข้ามาที่หน้าเว็บแล้วนะครับ หน้าเว็บจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ให้ดูที่หมวดหมู่นะครับ เราจะปั้มติดตาม Tiktok ใช่ไหมฮะ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยจะมีบริการหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok YouTube แต่ว่าเราจะมาสอนวิธีการปั้มผู้ติดตาม Tiktok ก่อนนะครับผม ให้เราเลือกที่หมวดหมู่ Tiktok ผู้ติดตามตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกบริการนะครับผมจะมีบริการหลากหลายนะครับผม ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ที่มีดาวแล้วก็แนะนำตรงนี้นะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เสถียรและก็คุณภาพดีไวมากนี้นะครับผม จะเป็นบริการที่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะยังปั๊มไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เติมเงินเข้าสู่ระบบนะครับผม ซึ่งในระบบเนี่ยผมมีเงินอยู่ เก้าพันแปดร้อย นะครับผม แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับผม โดยการกดที่ปุ่มเติมเงินตรงนี้นะครับ ดูที่ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะครับผมจะมี True Money Wallet แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ผมจะลองเติมเงินให้ดูนะครับผมโดยใช้สแกน คิว อาร์ Code ละกันนะครับ เติม หนึ่งร้อย บาทนะครับผมกดเติมเงินนะฮะ หลังจากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผม ถ้าเราสแกน คิว อาร์ Code แล้วเงินก็จะเข้ามาสู่ในกระเป๋าของเรานะครับผม ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าผมจะไม่ได้เติมเงินเพราะว่าผมมีเงินอยู่แล้วครับผม ให้เรามาที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ เลือกที่ Tiktok ผู้ติดตาม เลือกบริการ สามหกห้า นี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรา Copy Link Tiktok ของเรานะครับผม ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะง่ายหน่อยนะก็คือ Copy Link แบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์เนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า Copy Link Profile ยังไงนะครับ ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับผม แล้วกดที่แก้ไขโปรไฟล์ หลังจากนั้นให้กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรา Copy Link Profile มาแล้วนะครับผม ให้เราใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ใส่ปริมาณนะครับผม ผมจะลองปั๊มสัก ห้าร้อย แล้วกันนะครับ แล้วก็กดปุ่มสั่งซื้อได้เลยครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องรอนะครับผมประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ โดยเวลาเฉลี่ย ซึ่งจะเป็นค่าเฉลี่ยของ สิบ คำสั่งซื้อล่าสุดต่อปริมาณ หนึ่งพัน ซึ่งที่ผมเริ่มปั๊มเนี่ยยอดมันจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวดูนี่ครับว่ามันจะขึ้นมาเป็น หกพัน หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมลอง refresh ดู เฮ้ย เริ่มขึ้นมาแล้วครับผม โอ้ย ขึ้นมาเร็วมากเลยฮะ ห้าหกศูนย์เก้า ครับ ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะฮะ โอ้โห ขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการปั๊มแบบง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราเติมเงินเข้าไปนะครับผม แล้วกดสั่งซื้อแค่นี้เองครับ ขึ้นเร็วมากเลยครับ เมื่อกี้สั่งซื้อปุ๊บไม่ถึง สิบ วิยอดขึ้นมาแล้วนะฮะ